ก็เข้าสู่วันที่ 7 กันแล้วเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยเรื่องของการทำงานก็ดูสภาพสิครับ ด้วยความที่เศษอิฐเศษปูนเนี่ย ประเมินกันว่ามันจะมีมากถึง 40,000 ตัน
อืม
คิดดูนะ 40,000 ตันแล้วกว่าที่จะแบบเอาออกได้หมดเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อย 1 เดือนอย่างมาก 2 เดือน แล้วข้างใต้เนี่ยคือตอนเนี้ย เราก็ยังมีความหวังว่าจะเจอผู้รอดชีวิตแต่การทำงานมันต้องค่อยๆไปจริงๆนะครับมันค่อนข้างยากด้วยทีนี้เมื่อตอน 3:30 ของเมื่อคืนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็เริ่มใช้อุปกรณ์ ตัดเหล็กเพื่อที่จะเปิดเป็นโพรง นะครับถ้าเปิดเป็นโพรงได้ก็คนก็จะได้ลงไปก็ไปสำรวจไปดูเหล่านี้นะครับจนประมาณสัก 4:00 ก็จะได้ยินเสียงแตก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 แบบนี้ก็คือเครื่องจักรหนักเนี่ยกำลังทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อมูลณตอนนี้เราเช็คมาจากหน้างานเนี่ยก็ยังมีผู้ประสบเหตุนะครับ103 คนมีผู้เสียชีวิต15 คนบาดเจ็บ9 คนแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามก็คือสูญหายเนี่ย79 คนตามหน้าจอแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยภาพรวมของการปฏิบัติงานทั้งหมดคือนอกจากกู้ภัยแล้วเนี่ยก็จะมีสุนัขเคนายที่เข้ามาช่วยในการทำภารกิจนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เขาจะแบ่งโซนออกเป็นพื้นที่เนี่ย A B C D
ค่ะ
แล้วก็โซน E ที่อยู่ตรงกลางนะครับตอนนี้เนี่ยจุดอย่างจุดที่เป็นโซน B เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็เจาะโพรงลงไปนะครับโพรงนี้มันเป็นโพรงแห่งความหวังนะว่าถ้าเจาะโพรงได้ลงไปได้เห็นอะไรข้างล่างเนี่ยก็อาจจะเจอดีไม่ดีมันเชื่อมไปถึงจุดที่มีคนอยู่ตรงนั้นนะครับคือเมื่อวานการทำงานทั้งวันเนี่ยยังไม่พบผู้รอดชีวิตยังไม่เจอร่างของผู้เสียชีวิตจริงๆเนี่ยเจอ2ร่างแต่ว่ายังเอาออกมาไม่ได้นะครับแล้วก็การทำงานเนี่ยอย่างที่บอกว่าด้วยความที่
ค่ะ
ตึกมันโครงสร้างพอมันพังเนี่ยมันพังลงมาแบบ ถ้ารื้อออกมันไม่เสถียรหมายความว่าโอกาสที่มันจะทรุดเพิ่ม จะพังเพิ่มจะถล่มซ้ำลงไปข้างล่างมันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นการทำงานของเจ้าหน้าที่จำเป็นที่จะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ